สวัสดีจ้า แคทโสตายสไตล์อินดี้ มื้อนี้อีหล่าสิบ่เว้าหลายยายห่างมื้อนี้อีหล่าจะพา พ่อแม่พี่น้องไปส่งเสา อยู่จังหวัดยโสธรจ้าขับรถโดยสุดหล่อ นำทีมโดยสุดหล่อแล้วก็ตามด้วยอีหล่าแคทโสตาย และลูกสาวคนใหญ่จ้าลูกสาวอีกสองคนเพิ่นทันได้ เพิ่นทันได้ปิดเทอม แม่ก็เลยฟ้าวต้องออกฟ้าวออกเดินทาง เพื่อจะฟ้าวกลับมาให้ทันเด็กน้อยสองคนนั่นเลิกเรียนจ้า พากันออกเดินทาง ลูกสาวใหญ่เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องแม่ว่าเข้ากล้องแหน่เพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้อง การขับรถบนท้องถนนนี่ถ้า ถ้าเป็นไปได้นี่บางคนนี่เพิ่นสิบ่มักเปิดไฟเลี้ยวเด้อเด้อจ้านี่ บางคนก็บ่มักเปิดไฟเลี้ยวมีจักแม่นสิมีไฟเลี้ยวไว้เฮ็ดหยัง คิดจะเลี้ยวก็เลี้ยวเอาโลดคนนำนำทางนำ นำข้างหลังนี่ คนขับรถข้างหลังนี่ ขับรถนำยากเด้อุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ง่ายจั่งใดอีหล่าก็ฝากผู้ใดเบิ่งคลิปอีหล่าก็ฝากแหน่เด้อ มีไฟเลี้ยวก็เปิดไฟเลี้ยวแหน่ ยามกลางค่ำกลางคืนถ้าไฟบ่มีก็ให้ใส่ให้มันเรียบร้อยให้มันแจ้งในนำทาง มันจั่งสิบ่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเด้อ นี่ รถใหญ่นี่เขาก็สิมีไฟเลี้ยวไฟหยังอยู่ดอกแต่ว่ารถโอ้ยรถคันลางคัน คันบักงามหนึ่งไฟเลี้ยวฮอดแต่บ่เปิด จักแม่นสิมีไว้เฮ็ดหยัง จั่งใดอีหล่าก็ฝากแหน่เด้อ ตัดภาพมาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้านี่บาดนี้ฮอดหม้องลงเสาแล้ว ก็สิได้มาลงเสา อันที่เห็นสุดหล่อถอดเสื้อนี่บ่หยังเด้พี่น้อง รถพังได้ซ่อมรถบาดน้ำมันถูกเสื้อ ก็เลยได้ถอดเสื้อออกเสื้อก็บ่ได้เอามาเปลี่ยน ก็เลยได้ถอดเสื้อออก ก็ให้ลูกสาวเป็นคน ฝึกให้ลูกสาวจ้านี่ให้เพิ่นรู้จักว่า กว่าสิได้เงินมานี่มันยากลำบากบ่ ให้เพิ่น ก็ทีมสร้างก็ดีดีดอกเพิ่นก็ซอยเฮ็ดซอยหยังกัน สู้เด้ออีหล่าเอ้ย เฮ็ดจั่งใด บ่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองคือหมู่เพิ่น ให้ตั้งใจเรียนหนังสือให้ได้เฮ็ดงานดีๆ ให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัย ก็บ่ได้ว่าสิญ้องลูกดอกจ้าก็ฝึกไปจั่งซี้นั่นล่ะ เพื่อสักมื้อหนึ่งเขาสิได้ ทราบ ได้รู้ว่า พ่อแม่ลำบากส่ำใด อ่า เอายกขึ้นได้ว่าหั้น เพิ่นบอกพ่อเพิ่น เสาเสานี่ก็เสาหน้าห้า สี่เมตรยี่สิบ สิบสองต้นจ้า แบบแปลนบ้านเพิ่น เอายกขึ้นแล้วเด้อบาดนี้ ฟ้าวยกเด้อสิฟ้าวเมือบ้านบาน เดี๋ยวเด็กน้อยสองคนนั่นสิเลิกเรียนก่อน นี่จ้าบ้านเพิ่นสิยก ยกเดือนสี่เฮานี่ล่ะ บ้านก็หลังใหญ่อยู่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อว่าบ้านเพิ่นแล้วแล้วบ่ เดี๋ยวได้กลับไปทางพุ่นเดี๋ยวสิได้ถ่ายรูปมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ สวัสดีจ้า